เอาจริงๆ อี พี นี้ฉันว่ารำพึงต้องได้รางวัลน่ะ เมื่อคืนมีใครที่เสียน้ำตาให้กับเขมจิราต้องรอดบ้างไหมคะ อี พี นี้ก็เป็นตอนที่อธิบายได้ว่าทำไมรำพึงถึงแค้นน้องเขมเป็นฉากที่ดุเดือดและนักแสดงทุกคนทำการบ้านได้ดีมากๆ วันนี้จะมาพูดถึงโครงสร้างใบหน้าของรำพึงหรือว่าน้องกรีนกัน จะเห็นว่าโครงหน้ามีลักษณะเป็นรูปไข่ค่ะ มีความเรียว นอกจากความเรียวแล้วนะคะ ก็จะเห็นตำแหน่งโหนกแก้มค่ะ แล้วก็มีแก้มส้ม ซึ่งตำแหน่งเนี้ยบ่งบอกเลยว่าเป็น model look ค่ะ Golden Ratio แบ่งเป็น สาม ส่วนค่ะ มีบนกลางล่างก็จะมีความสมมาตรทั้ง สาม ส่วนเลยค่ะ ตั้งแต่หน้าผากนะคะ มีความโค้งนูนค่ะ หน้าผากสวยมาก ดวงตาเป็นตาสองชั้นจะมีความเรียวค่ะ ทรงจมูกมีความโด่งตรง มีหยดน้ำแล้วก็มีเนื้อตรงปีกจมูกค่ะ ริมฝีปากค่ะ ขอบบนก็จะมีความหยักมีลักษณะเป็นกระจับค่ะ ทรงคางมีลักษณะเป็นทรงมน ไม่ใช่แค่โครงหน้าที่เป๊ะนะคะ body ก็คือดีมากเช่นกันค่ะ แล้วน้องกรีนก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ทำให้เขมจิราต้องรอดเนี่ยสมบูรณ์แบบมากๆเหลืออีก สาม อี พี จะอวสานแล้วนะคะ ทุกคนเริ่มใจหายแล้วค่ะ ไม่อยากให้จบเลย มีใครร้องไห้ใน อี พี ที่แล้วบ้าง ชอบฉากไหนยังไงลองคอมเมนต์มาแชร์กันค่ะ